สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรอุษาค่ะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่เลยเด้อค่ะเด้อ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้ว เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้ว ผู้เจ้ามักบอเลขแปดเจ็ดพี่น้อง มักอยู่ติ มักกะเสือเด้อ สองอาทิตย์ อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ พี่น้องอาทิตย์กว่าแล้ว <coughs> บ่ได้ถ่ายคลิปเลยบ่ได้ไปไส ฝนก็ตก เอาแตหลานอยู่นี่ล่ะ จนกว่าย้ายไปอยู่จังหวัดใหม่พู้นล่ะจั่งสิพาพี่น้องถ่ายคลิปงามๆมาให้พี่น้องเบิ่ง จักสิได้ไปอยู่จังหวัดใดระหว่าง กาฬสินธุ์กับ นครพนม อยู่ไสก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไสก็ได้ พี่น้องคนไทยเป็น นี่อยู่แล้ว เป็นมิตรที่ดีต่อกันอยู่แล้ว เอาหลานคือเก่าหั่นล่ะ บ่ได้ไปไสดอก เอาหลานเหมือนเดิม ห้าศูนย์มักนำบ่ แปดเจ็ดมักนำบ่ มักกะซื้อเอาเด้อ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด แต่ยายอุตส่าห์บ่ได้ซื้อดอก ว่าถ้าพี่น้องถืก พี่น้องถืกนำแล้วก็ดีใจ กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ เข้ามาแล้วก็ได้ ผู้ใดเห็นคลิปผ่านหูผ่านตาก็ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่นำแหน่เด้อจ้าเด้อ อยู่ในหมู่บ้านนี่จักสิไปถ่ายไสพี่น้องเอ้ย คันบ่ไป มีบ่มีได้ออกไปทางใดก็ได้ อยู่แต่กับลูกกับหลาน ถ่ายก็ถ่ายช่องของหลาน <coughs> ช่องพี่ฮุกน้องวาน ของยายก็เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วชื่อเพชรอุษา คันแม่นเลขถูกก็ติดตามช่องให้นำแหน่เด้อ ก็สิให้ปล่อยให้เรื่อยๆ ปล่อยเป็นของเจ้าของนั่นล่ะค่ะปล่อยเป็น ปล่อยตั้งแต่ต้นต้นประมาณวันที่ วันที่สี่ที่ห้า หรือวันที่เลขออกหวยออกละ จักห้ามื้อก็สิปล่อย คันนานปล่อยหลายเพิ่นแบบคนอื่นเพิ่นก็สิว่าเอาเลขเพิ่นมาปล่อยเนาะจ้ะเนาะ เราก็ต้องปล่อยของเจ้าของ อยากเห็นพี่น้องถูก อยากเห็นพี่น้องถูกพี่น้องถูกเราก็ดีใจ อยู่ว่างๆก็เอาหลาน นอกจากเอาหลานแล้วก็กดเบิ่ง เพิ่นไปเก็บเห็ดแหน่โอ้ยเห็นเขาเจ้าเก็บเห็ดก็สะออนนำเขาเจ้าเนาะจ้ะ เบิ่งเขาเจ้าหมอลำแหน่ เห็นเขาเจ้าม่วนก็ม่วนนำ เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ด พาไปเอาโชคแหน่ เห็นเขาเจ้ามีโชคก็ดีใจนำเนาะ ดีใจนำเด้อค่ะเด้อ ดีใจนำก็อย่าลืมเบิ่งอั่น เบิ่งช่องยายอุสานำแหน่ เบิ่งช่องยายอุสานำซื้องวดเมื่อกี้นี่บ่เคยออกอั่น เลขท้ายเลขหน้าเลขท้ายสามตัวจักเทื่อเคยออกแต่ท้ายรัฐบาล คันไปออกเลขหน้าสามตัวสี่สามหนึ่ง คันมีแต่ผู้ใดก็ อันนี้เราก็เล่นรถรัฐบาลพู้นล่ะเพื่อเล่นรัฐบาลนำแหน่ เอกชนนำแหน่ รัฐบาลมันถ้าถูกอั่น มันได้ลุ้นหลายรางวัลเนาะค่ะเลขรัฐบาล รางวัลน้อยรางวัลใหญ่เราได้ลุ้นได้หลายรางวัล คันเราเล่นรัฐบาลอุดหนุนรัฐบาล พี่น้องเป็นจั่งใดน้อ ข้าวน้ำผู้ใดเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แล้วล่ะไปน้อข้าวนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา <coughs> คือสิแล้วเบิดแล้วเนาะค่ะ จนเดือนนั้นนี้แล้ว จนสิเดือนกันยาแล้ว แล้วเบิดแล้วล่ะสิงหากันยา สอนบ้านผู้เพิ่นมีเห็ดหลาย สอนเพิ่นไปเก็บเห็ดโอ้ยอยากไปนำเดะ เก็บเห็ดตึกกระดุ้งซะมาอั่น สมาอยากไปนำเด้สมาอยากเฮ็ดนำเด้มีแต่แนวมัก มีแต่แนวอันชอบๆนำเพิ่นแต่อยู่นี่มันบ่มีหม้องไปพี่น้องเอ้ย หม้องไปก็คือเอาหลาน นั่นล่ะ ผู้ละหลานเข้าโรงเรียนพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยหลานเข้าโรงเรียนจั่งสิได้อั่น ไปทางใดหมู่เห็นเพิ่นไปตุกกระดุ้งก็สิไปนำเพิ่น <coughs> เพิ่นไปตึกกระดุ้งก็สิได้ไปนำเพิ่นตั่วคันหลานเข้าโรงเรียนล่ะเนาะ เพิ่นไปหาเห็ดก็สิได้ไปนำเพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดหยังก็สิได้ไปนำเพิ่นตั่ว อันนี้สมพ่อก็เอิ้นว่าปานนางพญาเฝ้าบ้าน เลี้ยงหลาน ไปไสบ่ได้ ธรรมดาเนาะพี่น้องเอ้ยเฒ่ามาก็บ่เลี้ยงหลานจักสิเลี้ยงไผ จักหน่อยบ่เลี้ยงหลานเขาบ่ให้กินนำเด้อเขาบ่เลี้ยงเด้อลูกเต้าก็ได้ เรารับจ้างเลี้ยงอั่น ลูกให้เขาเขาก็เลี้ยงเราเขาก็ให้เราอยู่เรากิน คันเราบ่เลี้ยงเขาจ้างเลี้ยงลูกให้เขาจ้างเราก็บ่ได้กินดอกข้าวน้ำ คุมื้อนี้หั้น เฒ่าแล้วเฮ็ดหยังบ่เป็นก็ได้แต่เลี้ยงหลานหั้นล่ะ คันบ่เลี้ยงหลานเลี้ยงลูกให้เขาไว้แล้วตั่ว เขาสิให้เจ้าเบิ่งเจ้า กดไลก์กดแชร์ให้ย่าอุสาแหน่เด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเห็นคลิปผ่านหูผ่านตาก็กดไลก์กดแชร์นำแหน่ วันที่ห้าสิปล่อยหวย วันที่ห้าเนาะค่ะเนาะ หลังจากเลขออกหวยออกห้ามื้อก็สิปล่อย ปล่อยหวย คันแม่นวันอัน ที่สิบหกเขาก็สิปล่อยวันที่ยี่สิบ คันปล่อยช้าหลาย คันปล่อยช้าหลายเขาก็สิอันนั่นเนาะ เขาสิว่าออกหวยเขามาอันนี้ คันปล่อยไวหลายเขาก็สิอัน เขาก็สิอั้นเนาะพี่น้องเนาะ เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเบิ่ง คลิปให้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ร่ำให้รวยถึงรางวัลที่หนึ่งกินเท่าไรก็อย่าให้บกยกเท่าไรก็อย่าให้ลง สวัสดีค่ะ